ชุมชนนาเกลือเป็นชุมชนการค้าเก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อย ปี และยังเป็นแหล่งจับสัตว์ทะเลชายฝั่ง เป็นแหล่งการเรียนรู้วิถีชีวิตท้องถิ่น มีตลาดอาหารทะเลสด มีเทศกาลเดินกินถิ่นนาเกลือ ที่จัดเป็นประจำทุกปี มีจุดชมวิวนกยางและป่าโกงกาง ที่เหลืออยู่เพียงแห่งเดียว เมืองพัทยาจึงได้ดำเนินโครงการ Old Town นาเกลือ เพื่อฟื้นฟูความเจริญในอดีต ให้กลับสู่ย่านชุมชนนาเกลือ การท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชน นำเสนออัตลักษณ์ วัฒนธรรม ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส อีกทั้งมีการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว การก่อสร้างอาคารจอดรถตลาดลานโพนาเกลือ ที่มีความสูง ห้า ชั้น สามารถรองรับรถยนต์ได้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า คัน โดยการสร้างอาคารเน้นพื้นที่สีเขียว เป็นมิตรต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งยังเป็นการขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุนให้สูงขึ้นอีกด้วย